ภาวนาเป็นยังไงสำหรับแม่อาร์ตภาวนาอันดับแรกเลยนะคะถ้าพูดตามคำสอนพระพุทธเจ้าก็คืออานาปานสติหรือการทำสมถะวิปัสสนาพูดเหลือหนึ่งเนี่ยคืออานาปานสติพูดสองก็คือสมถะวิปัสสนาการภาวนาสำหรับแม่อาร์ตไม่ได้หมายถึงแค่การนั่งสมาธิในรูปแบบอย่างเดียวแต่ภาวนาสำหรับแม่อาร์ตแล้วก็เชื่อว่าถ้าคนเดินมรรค แบบว่าในชีวิตประจำวันได้เนี่ย การภาวนาในที่นี้เราสามารถภาวนาได้ทุกที่ทุกเวลาถ้าเรา ขูดเกลาจิตตัวเราเองในชีวิตไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะคะเราพยายามฝึกไม่ให้มีการพยาบาทเบียดเบียนเกิดขึ้นในจิตเราเราก็พยายามทำกายวาจาใจแล้วให้สุจริตเวลาไปเกี่ยวข้องกับผู้คนทำกายคตาสติในชีวิตประจำวันนะลูกเวลาหนูใช้ความคิดหนูก็คิดไป แต่สำหรับเวลาที่ไม่คิดอะค่ะเราก็พยายามให้อยู่กับกายคตาสติยืนเดินนั่งนอนเราก็ทำแบบนั้นนะคะก็คือ หากเราคิดหรือปรุงแต่งอะไรนอกแนวจากสิ่งที่เราเป็นอยู่เช่นเราเดินไปเพื่อไปเข้าห้องน้ำ เราก็โฟกัสการเดินเพื่อให้ไปถึงห้องน้ำถ้าเราคิดเรื่องอื่นปรุงแต่งกังวลนู่นนี่นั่นเราก็ตัดความคิดมาอยู่กับการเดินนะคะพุ่งไปที่ห้องน้ำ หรือนั่งเรานั่งทำงานอยู่เซ็นเอกสารหรือทำงานอะไรอยู่เราก็โฟกัสในสิ่งที่เราทำเราเซ็น เราอย่าไปฟุ้งถ้ามันฟุ้งไปมันไปคิดนอกแนวจากสิ่งที่เราทำอยู่เราก็ดึงมันกลับมา อย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือเรียกการภาวนาสำหรับแม่อาร์ตถ้าหนูทำแบบนี้ได้ในมิติในชีวิตด้วยเนี่ยการเดินมรรคจะเร็วมากนะคะสามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้เร็วด้วยแล้วก็สามารถเห็นความสุขในขณะทำงานได้เลยนะคะจากการที่เราไม่ฟุ้ง เวลาเราทุกข์ส่วนใหญ่แล้วลูกเราทุกข์จากความคิด นะคะบางอย่างมันเกิดไปแล้วนะคะมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วเราจับมันมาคิดซ้ำมันก็ทุกข์ซ้ำคิดร้อยรอบก็ทุกร้อยรอบทั้งที่เกิดเหตุการณ์ครั้งเดียวนะคะความทุกข์มาจากความคิดทั้งนั้นเลยนะคะกับการปรุงแต่งการคาดหวังในอนาคตอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราลดการปรุงแต่งการคาดหวังในอนาคตเราทำสักแต่ว่าทำปัจจุบันให้ดีเนี่ยความทุกข์ก็จะลดลงอันนี้แม่อาร์ตก็เรียกภาวนาเหมือนกันเห็นไหมคะมรรควิธีสำหรับแม่อาร์ตมันเยอะมากนะคะการภาวนานะคะพวกหนูสามารถทำได้นะคะ